สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์นะคะ วันนี้หนิงจะมารีวิวรถตัวกระบะแคปนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Open Cab XL Plus นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยค่ะจะมีออปชั่นแล้วก็แต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ตามหนิงมาชมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Open Cab XL Plus เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะคะ คันนี้เนี่ยเห็นแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เป็นรถ FC จากจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าทำสวนยางนะคะ คุณรัตดารัตน์นะคะ กับลูกชายนะคะ น้องแจ็คก็คือทำสวนยางแต่สามารถออกในโปรของเราได้นะคะ โปรนี้จบอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า 19,900 บาทเนี่ยค่ะได้อะไรบ้างกับรถคันนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะหนิงพามาชมตรงด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัวกระจังหน้าจากกระจังหน้าเดิมนะคะ มาเป็นตัวกระจังหน้า Raptor นะคะ ตรงกระจังหน้า Raptor เนี่ยเราก็ทำตัวอักษรที่เป็น FORD ตัวอักษรตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีอะไรนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเลือกเป็นสีแดงนะคะ เลือกเป็นสีแดงตัดกับรถสีขาวแล้วก็ดูสวยมากลงตัวนะคะ แล้วคันนี้หนิงจับกรีดอายไลเนอร์ด้วยนะคะ ก็คือใส่ครอบ ไฟหน้านี่เลยค่ะ สีดำแบบนี้เลยก็จะเข้ากับกระจังหน้าสีดำแล้วก็ตัดกับตัว FORD สีแดงนะคะทำให้รถดูสวยแล้วลงตัวมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราใส่สกู๊ปทรงฟิตนะคะ สกู๊ปทรงฟิตเป็นแบบ two-tone นะคะ two-tone ตรงนี้ก็คือเป็นสีขาวเหมือนตัวรถ แล้วก็เป็นตัดด้วยสีดำแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรามีโลโก้เป็นรูปม้าสีแดงนะคะคันนี้น้องเลือกเป็นสีแดงกับคุณแม่เลือกเป็นสีแดงนะคะ เป็นรูปม้าสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้า FORD นะคะ บอกเลยว่าดุแล้วก็สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะหนิงบอกเลยว่าขับเข้าสวนยางเนี่ยทุกคนต้องเหลียวตามองรถคันนี้แน่ๆเลย เพราะว่าสวยมากๆ แล้วก็ดูใหญ่แล้วก็ดูสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคนถามว่า XL Plus เนี่ยมันตัวเตี้ยหรือเปล่าหนิงบอกเลยว่าสูงมากเนี่ยหนิงยืนเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือใส่แค่ขนาดล้อขอบ 16 นะคะ ก็ยังสูงประมาณอยู่ในระดับหน้าอกของหนิงเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัวกระบะแคปยกสูงนะคะ ราคารถอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ ถัดมามาดูกันด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยปกติรถรุ่น XL Plus เราจะมีซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วมาให้จากโรงงานนะคะ แต่ว่ามันหล่อไม่พอ เราก็เลยใส่เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ คันนี้ใส่แบบมีหมุดนะคะ เป็นหมุดเงินนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยและโดดเด่นมากๆเลย ถัดมาตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ใส่เป็นแม็กดอกไม้ขีดเงินนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยเป็นหมุดเงินรอบคันเลยนะคะ แล้วเสริมหล่อด้วยยาง Monster AT3 นะคะ ตัว AT3 เนี่ยดอกยางมันจะไม่ใหญ่มาก ไม่ดังมาก มันจะไม่ดังสนั่น แล้วก็จะไม่สั่นนะคะ ใส่แล้วก็ดูหล่อมากๆเลย แล้วที่โดดเด่นนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีที่ระบายความร้อนตรงด้านข้างที่เขียนว่าตัวเทอร์โบ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ อยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราเสริมความหล่อด้วย เขาเรียกว่าคิ้วกันศาสตร์4ชิ้นเลยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ และยังไม่พอยังมีราวหลังคาสีดำแบบนี้บนหลังคาให้ด้วย เพิ่มความโดดเด่นและสวยงามสง่างามมากๆเลย และที่สำคัญนี่ค่ะตัว XL Plus รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แต่รุ่นนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตั้งแต่ XL พัดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยดีเยี่ยมเลย แล้วก็ทำให้รถสวยด้วยเวลาเปิดไฟนะคะ ถัดมาตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัว XL พัดตัวนี้นะคะ ก็มีบันไดข้างให้จากโรงงานเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ขึ้นรถได้สะดวกสบายเพราะรถเราค่อนข้างที่จะสูงนะคะถัดมาทางด้านข้างยังไม่พอเรายังมีติดสติกเกอร์นะคะ ติดสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ เป็นสีดำ two-tone แดงนะคะ ตัวนี้ปกติเนี่ยเราเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น Ranger Raptor หรือว่าอะไรแต่ตัวนี้น้องแจ็คนะคะ เลือกเป็นชื่อตัวเองค่ะ ก็คือ JACK นะคะ นี่เลยค่ะ ขับไปใครก็รู้นะคะ ว่ารถคันนี้เป็นของน้องแจ็คนะคะ ก็เท่หล่อมากๆเลย และที่สำคัญนะคะหนิงเสริมเบ้ารองมือเปิดตรงนี้สีดำเพื่อให้เข้ากับมือจับสีดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ป้องกันรถเป็นรอยได้ด้วย เวลาเราจับมือเปิดรถหรือต่างๆนะคะ ก็ทำให้สวยงามด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยทั้งสวยงาม แล้วก็ทำให้รถไม่เป็นรอยด้วยนะคะ เวลาเปิดประตูรถนะคะ ถัดมาตรงด้านหลังนะคะ ยังไม่พอ ทำไมมันเยอะขนาดนี้คะโปรจ่ายแค่ 19,900 บาท ของแถมเยอะขนาดนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น roll bar Outlander นะคะ แบบขายาวนะคะ แล้วก็มีห่วงด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว GT Outlander เป็นแบบว่าออฟโรดเลยนะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ ยังไม่พอเรายังใส่ครอบฝาถังน้ำมันสีดำตัดด้วยสติกเกอร์คำว่า Ranger แบบนี้ทำให้รถดูสวยงามและเข้ากับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์เราไม่ได้ติดแค่ด้านข้างนะคะ เราสาดโคลนมาถึงตรงบั้นท้ายตรงนี้เลยนะคะ liner ติดให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆเลย หลังจากที่เรารู้ความหล่อของด้านหน้าและด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะหนิงจะพามาดูความหล่อของด้านท้ายนะคะ เพราะว่ารถคันนี้หนิงบอกเลยว่าไม่ว่าจะมองด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะคะ หล่อแล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายเราประกอบด้วยนะคะ ของแถมของเราก็คือตัวครอบไฟท้ายสีดำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรากรีดอายไลเนอร์แล้วเราต้องครอบไฟท้ายสีดำแบบนี้ด้วยทำให้รถดูสวยลงตัว แล้วก็เนื้อนวลๆสีขาวๆแบบนี้นะคะพอตัดอายไลเนอร์สีดำเข้าไปตัดครอบไฟท้ายสีดำเข้าไปแล้วทำให้รถตัดดูลงตัวมากๆนะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดได้ง่าย ๆแบบนี้เลยนะคะ คือเบามากนะคะ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟตรงด้านนี้ด้วย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่เลยขาดไม่ได้นะคะ สัญลักษณ์ Ford ของเรานั่นเองนะคะ เป็นโลโก้สีเงินนะคะ เป็นพื้นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นโลโก้สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็ตัดกับโลโก้แล้วก็ตัดกับรถสีขาวมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะคะ จะไม่ได้แนบไปกับเนื้อรถนะคะ นูนแล้วก็ทำให้โดดเด่นนะคะทำให้เห็นสัญลักษณ์ว่ารถของเราคือ Ford Ranger Next Gen นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นตัว XL Plus หรือเป็นรุ่นอื่นๆก็แล้วแต่นะคะคำว่า Ranger ตรงนี้นะคะ ไม่ว่ารถคุณจะเป็นสีอะไรคำว่า Ranger ก็จะเป็นสีนั้นนะคะ แต่หนิงบอกเลยว่าซื้อรถกับหนิงต้องจัดเต็มนะคะ เราก็เลยติดเป็นตัวสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ตรงนี้ตัดให้เป็นสีแดงเพราะว่าน้องแจ็คกับคุณแม่รัตดารัตน์นะคะ ชอบให้เป็นสี ขาวแดงดำตัด two-tone อันนี้ก็เลยดีไซน์ให้ออกมาหล่อแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะนี่เลยค่ะ เรายังมีกันชน Outlander นะคะ เป็นหลังกันชนเหล็กนะคะ เป็น Outlander แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดง พร้อมด้วยไฟส่องทะเบียนด้วยนะคะ หนิงบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มจริง ๆนะคะ ที่หนิงอธิบายมาทั้งหมดยืดยาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็หล่อขนาดนี้นะคะ หนิงบอกเลยว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านเป็นสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะคะ เจ้าของรถคันนี้ทำสวนยางนะคะกรีดยางนะคะ อยู่จังหวัดเลยก็สามารถออกรถในโปรโมชั่น 19,900 บาทได้นะคะ ออกได้จริงนะคะ ยืนยันว่า 19,900 จบจริงไม่มีเก็บเพิ่มนะคะ หนิงบอกเลยว่าโปรดีจริง ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นนี้แล้วก็อยากได้รถ Open Cab XL Plus สีขาวหรือสีดำสีเทาสีน้ำเงินนะคะ เรามีรถส่งมอบทุกสีนะคะ พร้อมส่งมอบแล้วก็จัดไฟแนนซ์ง่ายมากเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามหนิงได้เลยนะคะ ที่เพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิง หรือว่าฟอร์ดพระนครบางแคนะคะ by ผู้จัดการหนิงนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลหนิงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าใช้เอกสารในการออกรถอะไรบ้างนะคะหนิงบอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยาก ง่ายมากจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายมากค่ะ แล้วก็ท่านจะได้รถขับภายใน 3 วันทำการแน่นอน หนิงบอกเลย อย่าลืมนะคะ อย่ามัวแต่นั่งยิ้มอมยิ้มดูความหล่อของรถเพลินนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่ากดเข้าโทรหาหนิงได้เลย 0869294266 นะคะ ช่องทางของหนิงก็จะมีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook TikTok นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ชื่อเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงนะคะ ฝากติดตามทุกรีวิวของหนิง แล้วก็ทุกช่องทางของหนิงด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้หนิงขอจบรีวิวตัว Open Cab XL Plus สีขาวรถของพี่รัตดารัตน์กับน้องแจ็คไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้ารีวิวนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ